สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย พี่น้องเบิ่ง ความรู้สึกจริง -5 องศานะพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้อง เมื่อวานก็พายุเข้า บอกว่า 1 องศา แต่ความรู้สึกจริง -5 องศาพี่น้องเบิ่ง โอ้ย วันนี้ก็วันอังคารแล้วนะคะพี่น้อง เช้าเช้าวันอังคาร สวัสดีเด้อพี่น้อง มากินอาหารเช้ากับยายไทยไทย เบิ่ง อาหารเช้ายายไทยไทย เช้าเลยก็คือต้องกินนะพี่น้อง เพราะยายต้องกินยาเนาะ มันก็จะประมาณนี้พี่น้อง มีโยเกิร์ต มีกล้วยหนึ่งหน่วย แล้วก็มุสลี่ อาหารเช้า กินกับนมพี่น้อง เพราะช่วงยังเช้าๆ ยังบ่ได้ทำกับข้าวเนาะ เช้าๆ เลยก็ต้องเป็นแบบนี้ง่ายๆ ก่อนพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านนะคะ วันอังคารแล้วมีความสุขนะคะ เดี๋ยวมากินอาหารเช้ากับยายไทยไทยเด้อพี่น้องเด้อ เติมพลัง เพื่อที่จะได้ต่อสู้กับการงานในวันนี้ พี่น้อง แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ทุกอย่างทำงานแล้วพี่น้อง หลังจากที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์มายาวหลายวันเนาะ บ้านยายไทยไทย โอเคนะคะ พี่น้องกินข้าวกันก่อนเด้อ กินอาหารเช้าก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันค่ะในคลิปหน้านะคะ ซับตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายหน่อยเด้อ อาหารเช้า อาหารเช้าค่ะ